เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ไหว้พระวัดศรีมงคล อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ วัดศรีมงคล เป็นวัดเก่าแก่ที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า และมีหลวงปู่ครูบากง หรือพระครูมงคลรังสี เป็นพระสงฆ์ที่ชาวบ้านในแถบนี้ต่างให้ความเคารพนับถือ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คณะศรัทธาชาวบ้านกง ได้กราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่มาอยู่ประจำที่วัดบ้านกง ซึ่งขณะนั้นเป็นวัดร้าง ไม่มีพระภิกษุจำพรรษา เมื่อหลวงปู่ครูบากง รับนิมนต์มาอยู่วัดบ้านกง ก็ได้เริ่มพัฒนาวัดโดยชักชวนชาวบ้าน บูรณะซ่อมแซมและสร้างกุฏิ วิหาร อุโบสถ รวมถึงอบรมสั่งสอนชาวบ้าน ให้มันเข้าวัดรักษาศีลฟังธรรม ให้มีความสามัคคีต่อกัน จนชาวบ้านต่างเคารพศรัทธา และวัดบ้านกง ก็มีความเจริญรุ่งเรืองสืบมา โดยหลวงปู่ได้มรณภาพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สิริรวมอายุ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบเจ็ด ปัจจุบัน เจ้าอาวาสวัดบ้านกงคือ พระครูรังสีธรรมนันท์ นิกรธรรมรังสี ที่ได้พัฒนาวัดบ้านกงสืบต่อมา ซึ่งทุกวันนี้ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่ง ของอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ด้านหน้าวัดจะพบกับซุ้มประตูโขงไม้สัก ที่งดงามด้วยศิลปะล้านนา ผ่านประตูเข้าไปด้านขวามือ จะพบกับเจดีย์สีขาว สวยเด่นเป็นสง่า เป็นเจดีย์สี่ชั้น รอบเจดีย์ทั้งสี่ด้าน มีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปประทับยืน ด้านบนสุดเป็นเจดีย์สีขาว ด้านหน้าวิหารหลวงงดงามด้วยศิลปะล้านนา มีพญานาคหน้าบันไดทางขึ้น พญานาคทั้งสององค์ อ้วนท้วนสมบูรณ์ตามศิลปะของช่างชาวเหนือ ภายในวิหาร เป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าทันใจที่เก่าแก่ สามารถขอพรให้สิ่งที่ปรารถนา สำเร็จทันใจได้ตามที่ต้องการ ด้านในสุด เป็นที่ประดิษฐานพระประธานสีขาวที่เก่าแก่อายุหนึ่งร้อยกว่าปี มีพุทธลักษณะที่งดงามมาก บนพระเศียร ออกแบบเป็นซุ้มมีพญานาคเกี้ยวที่สวยงามอลังการ ด้านขวามือของพระประธาน มีรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงของหลวงปู่ครูบากง หรือพระครูมงคลรังสี ประดิษฐานบนอาสนะที่งดงาม ทางวัดได้ทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ โดยการโยงสายสิญจน์ไปที่หลวงปู่ ออกจากวิหารเดินไปด้านซ้ายมือ จะเป็นที่ประดิษฐาน พระเจ้าทองทิพย์ ซึ่งอยู่ด้านบน และเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก มองไปด้านล่าง เห็นทุ่งนาเขียวขจี มีฉากหลังเป็นภูเขาสูงใหญ่ของดอยภูคา พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์